5 ธันวามหาราชปราชญ์แผ่นดิน อัครศิลปินถิ่นสยาม ใต้รองบาทร่มเย็นทุกเขตคาม ชื่อเรืองนามเอ่ยก้องก้องโพยภัย เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวี ผันนทีพลิกฟ้าผลสดใส เกียรติระบือชื่อก้องทั้งผองไทย ร้อยดวงใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพิมพัฒน์ นวลเขียว รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมคณะครู โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี